ราชินีองค์นี้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนเองงดงามเหนือผู้ใด เธอเริ่มจากพอกหน้าด้วยขี้นกพันธุ์หายาก เพื่อให้ผิวเปล่งประกายดั่งต้องแสงจันทร์ ต่อมาเธอยอมให้ผึ้งต่อยปาก เพื่อให้ริมฝีปากดูอวบอิ่ม ราชินีใช้ผลไม้นำเข้าจากแดนไกลบำรุงผิวให้คงความอ่อนเยาว์ งูและแมงป่องถูกปล่อยให้กัดผิวหนังเธอเป็นประจำ เพื่อให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น ในหูของเธอมีหนอนตัวเล็กคอยจัดการคราบสกปรก ส่วนเล็บมือ เธอแช่มือไว้ในอ่างที่เต็มไปด้วยปลาตัวจิ๋ว จากนั้นจึงราดน้ำนมแพะทั่วทั้งร่างกาย เพื่อให้ผิวดูเนียนนุ่มและมีออร่า เพื่อให้เอวดูเล็ก เธอรัดคอร์เซ็ตจนแทบหายใจไม่ออก ทุกอย่างนี้เธอทำเพื่อวันแต่งงาน วันที่เธอจะต้องเป็นหญิงที่งดงามที่สุดในอาณาจักร แต่เมื่อวันนั้นมาถึง เจ้าชายกลับเลือกหญิงสาวอีกคน หญิงสาวที่ทั้งอ่อนเยาว์กว่า และงดงามกว่า ในแบบที่ธรรมชาติให้มา โดยไม่ต้องแลกด้วยความเจ็บปวดใดๆ